คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรเด่นร้อยบนมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ นะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับจากยี่สิบหกงวดเป็นยี่สิบเจ็ดงวดนะครับ สักครู่นะครับ กระดาษจะฉีกไหมเนี่ย โอเคเป็น ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่สองงวดล่าสุดเข้านะครับไม่ได้หลุด นะครับก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับเพื่อนำเอาไปใช้
ครับเพื่อดูสถิติต่อไปนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับที่ออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดส่วนตัวละออกเก้าเจ็ดใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง อ่าหลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นะครับบวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองนะครับบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับสามคูณสองเป็นหก บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่บวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่ากับสิบแปดครับ สิบแปดบวกหนึ่งคงที่สิบเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกเก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกเก้าคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ได้เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่ เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่นะครับเรามาดูตัวเลขได้มาในหลักร้อย เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่นะครับ เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่ครับเลขหกครับเข้ามาในหลักร้อยนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ นะครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยได้ สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด ครับเรามาดู สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด นะครับ เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งถึงแม้ว่าจะมาครบสามตัวบนเลยก็ตามนะครับ หนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า ครับเรามาดูนะ สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า นะครับเลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ครับคำนวณหลักร้อยบนได้ สองสี่เก้า สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด ครับเรามาดูนะ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด นะครับ เลขเลขสองครับเข้ามาตำแหน่งของ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับแถมมาหลักสิบด้วยนะครับ ต่อมาครับต่อมา หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง นะครับเรามาดูนะครับ เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง นะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาหลักตำแหน่งของหลักร้อยครับแถมมาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งด้วยครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ สองสี่เก้า สองสี่เก้าแปดหก อ่าสองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด นะครับเรามาดูนะครับ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด นะครับเลขสองครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับเลขเจ็ดกับเลขสองแถมมาด้วยกลายว่ามาครบสามตัวบนรางวัลที่หนึ่งนะครับ แต่โฟกัสที่หลักร้อยคือเลขสองครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด สาม
สิบหกพฤษภาคมหกสี่ครับ ออกหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งสี่ นะครับ ก็คำนวณออกมาในส่วนของเด่นในส่วนของหลักร้อยด้วยสองสี่เก้า แปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดครับเรามาดูนะครับ สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ ต่อมาหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นบนอ่าเด่นร้อยได้หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่ง หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่งครับเรามาดู สิบหกมิถุนายนครับออกแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งเลขแปดเข้ามาหลักร้อยนะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเด่นอ่าเด่นร้อยได้เก้าหกหนึ่ง ห้าแปดสามสี่ เก้าหกหนึ่งห้าแปด เก้าหนึ่งหกห้าแปดสามสี่ครับเรามาดู เลข ห้า เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้ สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปด สามห้าศูนย์เก้าสองเจ็ดแปดครับเรามาดู เลขเจ็ดครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้า ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้าครับเรามาดู ศูนย์สองเจ็ดหกเก้าสี่ห้าเลขสองครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับคำนวณเด่นบนออกมาได้ แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสามครับเรามาดูนะ แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสามครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเด่นร้อยได้ ห้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ ห้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับหนึ่งกันยายนหกสี่ครับ ออกสี่เจ็ดห้าเลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณร้อยบนได้สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้า สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้าครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณร้อยบนได้สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดครับเรามาดูนะครับ เลขหนึ่งครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหม หนึ่งตุลาคมหกสี่ล่ะ เราก็มาดูในส่วนของคำนวณในส่วนของหลักร้อยมันจะได้อะไร แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับออกสามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง เลขสามมาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับคำนวณ อ่าสิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้เก้าหนึ่งหก ห้าแปดสามสี่นะครับในงวดถัดมาไม่พบในหลักร้อยเลยมันหลุดครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนออกมาได้เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ด นะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณเด่นร้อยได้แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสาม แปดศูนย์ห้าสี่เจ็ดสองสามครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ครับออก สองห้าแปด สองห้าแปดครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับคำนวณเด่นบนออกมาได้สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ด ครับสองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดนะแล้วก็มาดูสิบหกธันวาคมหกสี่ดิ ออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตารางออกแปดสาม แปดสามใช่ปะหลักร้อยก็เลขสอง เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่ล่ะครับ สองคูณสองเป็นสี่บวกด้วยเก้า บวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยเก้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ เท่าผมไหมยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้ห้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เก้าศูนย์ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตัวล่างสามหก นะครับ เลขศูนย์ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้เท่าไหร่ อ่ะได้ เจ็ดเก้าสี่ สามหกหนึ่งสอง เจ็ดเก้าสี่สามหกหนึ่งสอง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าล่ะ ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าสอง เลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเรามาดูกันหน่อย หนึ่งคูณสองก็คือสองบวกด้วยสาม บวกด้วยเจ็ดสองสิบเจ็ดสองสิบสี่ก็คือสี่นะ บวกด้วยหกครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ เอาผลรวมก่อนนะ เช็คไปในตัว สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หกครับ หกบวกสองคงที่เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่แปดเก้าสิบ แปดบวก เดี๋ยวก่อน สอง เอาใหม่สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าคงที่เป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งโอเคได้หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่ง หกแปดสามสองห้าศูนย์หนึ่งครับเรามาดู หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวหลังออกสามศูนย์ นะครับ สามสองหกบวกด้วยสี่ บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่ง บวกลบกันได้เท่ากับ สิบเอ็ดปะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นะครับ ได้สองสี่เก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดนะครับอันนี้
เอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับ มีสะดุดไปเป็นครั้งที่สองนะครับ จะใส่สัญลักษณ์ไว้ นะครับ ต่อมาครับเรามาดู สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้าครับ ออก ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้า เจ็ด ครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่พบหลักร้อย แต่เรามาคำนวณต่อไม่ทิ้งสูตรครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้า เจ็ด ครับ ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง สิบบวกหนึ่งก็เป็น อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ ห้า สอง ห้า สอง สิบ สิบบวกสี่บวกด้วยศูนย์ ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์นะ บวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่ากับเก้าครับ เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองที่ได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้า เก้าบวก เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งที่เป็นห้า ได้ศูนย์ สอง เจ็ด หก เก้า สี่ ห้า
หนึ่งมีนาคมครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขเก้าครับ เลขเก้าเข้าโฟกัสที่หลักร้อยนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือเข้ามานะครับ ถึงแม้จะเข้ามาครบก็ตามนะครับ ต่อมาหนึ่งมีนาคมครับ เรามาดู เก้า สอง สิบแปด ก็คือเก้าคูณสองนะ เท่ากับสิบแปด ก็คือแปดบวกด้วยสาม บวกด้วยแปด สอง สิบหก บวกด้วยหก บวกด้วยสี่ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้ ยี่สิบเอ็ดป่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบสองใส่สองครับ ต่อหาหลักร้อยนะ สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด สิบหกมีนาคมหกห้าครับออกเจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์สามนะครับหลักร้อยบนรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดเห็นไหมครับเห็นไหม มาหลักอ่าโทษทีโทษทีเลขแปดเออไปเรื่อยเลยเลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับอ่ะต่อมาครับเรามาดูนะครับแปด แปด สอง สิบหกก็คือสิบหกก็คือนำหกมาบวกด้วย สี่ บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยห้า ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ ของผมได้ยี่สิบสามของคุณล่ะครับได้เท่าไหร่ของผมได้ยี่สิบสามนะของคุณล่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งของที่เป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองของที่เป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้าใส่เก้า ได้สี่หกหนึ่งศูนย์สามแปดเก้าครับ โอเคนะหลักร้อย อันนี้หลักร้อยบนนะครับสถิติยี่สิบเจ็ดลบสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ลง เฟซบุ๊ก ตนเองนะ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ